ครับแต่มีหลายพรรคเขาก็พูดเหมือนคุณพิสิทธิ์เลยปราบสแกมเมอร์สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะต่างจากคนอื่นเรื่องการปราบสแกมเมอร์คือยังไงฮะเอา
คือผมพูดว่าเมื่อกี้บอกว่าเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับแต่เราก็มีแผนที่ค่อนข้างชัดเจน
อ่า ครับ
นะครับเช่นการมีระบบข้อมูลบวกกับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์มาช่วยในเรื่องของการ
อืม
จับได้ว่ามันมีธุรกรรมมีการเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดปกติ
ฮะ
นะครับเราอยากให้มีการเข้มงวดคือเราจะไปทำให้เกิดความเข้มงวดขึ้น
อืม
ในการเปิดเผย
ครับ
ข้อมูลหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับคริปโตที่เกี่ยวข้องกับทอง
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์มูลนิธิ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมากลายเป็นทางผ่านของการฟอกเงินถามว่าต่างยังไง
ฟอกเงิน
คือเราไม่ได้แค่คิดนะ
ครับ
ช่วงที่เราไม่ได้เป็นรัฐบาลแม้กระทั่งช่วงนี้
ครับ
เราเนี่ยตรวจสอบเองและเอาข้อมูลไปยื่นให้กลต.
อืม ครับ ครับ
ยื่นให้ปปง.
อืม
และก็ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกก็คือว่า เราคิดว่าจะมั่นใจได้เนี่ยต้องไม่มีพรรคการเมืองนักการเมือง
อืม
ที่อาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่ในอำนาจประชาธิปัตย์จึงประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่า
อืม ครับ
ต้องมีการเมืองสุจริตเข้าไปปราบสิ่งนี้
ฮะ